สวัสดีจ้า ตากข้าวค่ะ ตากข้าว เกี่ยวกับเกี่ยวตากกับตากภายในมือเดียวกัน เอา ไปใส่ล่ะ เอาที่คนเขาข่อยไปใส่ อยู่คนเดียวโดโด พี่น้อง เนี่ยคนเขาข่อยไปใส่บุ ตากเข่าคนเข่าพี่น้องเอ้ย เกี่ยวด้วยตากด้วย มันก็สิปีนจั่งซี้ แต่ว่าไอ้ เอาฟ้าเป็นตาย้านแท้เห็นได้เขาสิเอาเข้าบ้านได้ผู้เดียว เดี๋ยวมันมีของมันอยู่นะคะ อยู่คนเดียวโดดโดด รับสมัครผู้ซอย ผู้ใดสงสารกับมาซอยนี่เด้อจ้า ฝากกันแหละ นี่คือ ถ้าเฮากวด ดูดู มันก็สิแห้งไว้เพิ่นบาได้นี่ อันนี้คือเกี่ยวเขาเกี่ยวข้าว รถปีแรก ปกติก็เกี่ยวมือแต่ว่าปีนี้ ทุนบ่หลายหรอกบ่มีผู้ซอย ทุกปี แม่แล้วสิมาซอย แต่ว่า เราเสียแล้ว ก็เลย ต้องทำเองคนเดียว ลูกกับท่านในคิดได้ ลูกก็ยังไม่ได้อยู่บ้านมาอยู่บ้านนอก แต่ว่าท่านในเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเป็น ก็ต้องทำคนเดียวไปก่อนนะคะ ยินบ่น้อ คนเดียวก็ต้องสู้ก็ต้องทำ ถ้าเกี่ยวเอามันสิแบบ เฟื่องบ่หลายในหญ้าบ่หลาย อันนี้มันก็ไปตามยุคตามสมัยเพิ่นเนาะ คนรับจ้างเกี่ยวข้าวก็บ่มี จ้ะ สู้สู้ ประมาณชั่วโมงหรือ ครึ่งชั่วโมงก็มากวาดทีนึง จบคลิปก่อนนะคะ ทำงานก่อน สวัสดีค่ะ